แม่บ้านอย่างเราวันหยุดก็ต้องไปซื้อของค่ะ ต้องทำหน้าที่แม่ศรีเรือนให้ครบค่ะ เก็บของเสร็จแล้วเราก็ต้องมาหุงข้าวต่อค่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวเด็กๆกลับมาไม่ได้กินข้าวค่ะ แต่น้ำซาวข้าวอย่าทิ้งนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำหมักซาวข้าวกันก่อนจะไปทำต้มหุงข้าวให้เรียบร้อยก่อนค่ะ มาเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เอาน้ำซาวข้าวเทลงไปในขวด หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ ตามด้วยน้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เทลงไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากันค่ะ ก็คลายฝาไว้ค่ะ เดี๋ยวจะเกิดแก๊สค่ะ วางไว้ในที่ร่ม ครบหนึ่งเดือนนำมาใช้ได้เลยค่ะ เทน้ำหมักซาวข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะลงไปในขวดน้ำหนึ่งลิตรค่ะ แล้วเอาไปฉีดพ่นได้เลยค่ะเพื่อนๆ สามารถใช้ได้อาทิตย์ละครั้งนะคะ ประโยชน์เยอะมาก หรือจะเอามาลดลาดแบบนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คความเป็นแม่ศรีเรือนของเราสักหน่อยหนึ่ง มาลุ้นกันค่ะว่าข้าวจะขึ้นหม้อไหมเรียงเม็ดแสดงว่าเรามีความเป็นแม่ศรีเรือนสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆ เรียงเม็ดจ้า